บนท้องฟ้าใต้ต้นไม้บนเมฆบนน้ำบนเนินเขาเขาบนผิวน้ำเราเคยเห็นน้ำมีฝาตรงก้นหมูตรงก้นงูหรือใต้น้ำตกตรงนู้นก็มี มีอากาศดีๆให้เก็บได้ลูกพี่เลยเด็กๆที่แม่หมอกำลังส่งตัวอย่างความสุขชวนคุณให้มาเที่ยวบ้านเกิดของพวกเขามาเที่ยวบ้านผมด้วยนะครับแม่หมอรอคุณมาสัมผัสแล้ววันนี้กฟผผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย